สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับครูประดิษฐ์เย็นสบายอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาขึ้นในเทอมที่สองนะ จะเป็นรายวิชาโปรแกรมสำนักงาน อย่างแรกเลยเราก็เข้าไปที่แอป Google Classroom เหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไป พอกดเข้าไปก็จะมีรายวิชาของเราอยู่นะครับ ก็คือโปรแกรมสำนักงาน มาดูงานที่หนึ่งเลยนะครับ โปรแกรมสำนักงาน ที่ครูจะสอนเนี่ยจะเป็นการใช้ Google Document นะครับ คือการทำเอกสารในออนไลน์ใน Google เข้าไปที่งานที่หนึ่งของพวกเราได้เลยตรงนี้ พอกดเข้าไปก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีอันนี้ อันนี้จะเป็นลิงก์หาคำตอบนะ อันนี้จะเป็นลิงก์หาคำตอบ พวกเราก็ต้องกดไปที่งานของคุณ กดเข้าไปงานของคุณ เสร็จแล้วหนูก็เลือกที่เป็นชื่อของเราตรงนี้ กดเข้าไป อันนี้จะเป็นการถามความรู้เบื้องต้นในการใช้งาน Google Document นะครับ อ่า เราก็เลือกไปที่งานของเรา กดเข้าไป มันก็จะวิ่งมานะครับ พอวิ่งมาเสร็จแล้วหนูเลือกไปที่รูปเอ่อดินสอด้านล่าง อ่า เลือกไป แล้วกดเข้าไป อ่า ตรงนี้ก็หนูก็หาคำ หนูก็พิมพ์คำตอบได้เลยนะ อ่า หนูก็พิมพ์คำตอบได้เลย โดยหาคำตอบจากในเว็บไซต์ตรงนี้ นี่ กดเข้าไปตรงสีน้ำเงินนะ แล้วหนูก็เลือกเปิดใช้งานเว็บไซต์ตรงข้างล่าง เว็บมันก็จะวิ่งมาให้ อ่ะ แล้วเราก็กดไปที่คำตอบ Google Document คืออะไร หนูก็กดเลือกหาคำตอบไปอ่านี่ วิธีการคัดลอกก็กดค้างเนาะ กดค้างแล้วลากหน้าลากหลัง ตรงนี้ ลากหน้าลากหลัง แล้วก็เลือกคัดลอก เลือกคัดลอกตัวนี้ แล้วหนูก็เอามาวาง ดับเบิลคลิกนะลูก ดับเบิลคลิก กดค้าง แล้วก็วาง ก็จะได้คำตอบมา ข้อสอง ข้อสาม ก็ทำเหมือนกันนะ ความสามารถ อย่างเงี้ยปุ๊บ หนูก็กด กด กด ส่วนข้อสาม ข้อสี่เนี่ยจะเป็นรูปภาพ หนูก็กดค้าง ผิด ผิด กดถอยหลังก่อน ถ้ากดอะไรผิด หนูก็กดถอยหลังนะ อ่า กดค้างก่อน เนี่ยลูก หนูลากมาถึงรูปข้างล่างเลยนะ แล้วก็คัดลอก แล้วก็วาง อ่า เนี่ย ลองกดถอยหลังก่อน ถ้ารูปไม่มาหนูต้องไปก๊อปรูปมาใส่อีกทีหนึ่งนะ กดที่รูปค้างที่รูป คัดลอกรูปภาพ เพราะว่าอันนี้ครูรู้สึกครูจะให้ใส่รูปด้วย อ่านี่หนูก็ไปเอารูปมาวางอีกทีหนึ่งเอาตัวหนังสือครั้งหนึ่งรูปครั้งหนึ่งทำให้ครบทั้งสี่ข้อ ครบสี่ข้อเสร็จแล้วหนูก็กดเครื่องหมายถูกตรงนี้ ปุ๊บ อ่าแล้วกดกากบาทออกไปได้เลย พอกดปุ๊บมันก็จะถอยหลังออกมาหนูแล้วก็กดถอยหลังออกไป กดถอยหลังเพื่อกดส่งงานมาหาครูแต่ว่าไปเช็คอีกทีหนึ่งว่างานมันอยู่ไหม ที่หนูวางเมื่อกี้นี้เห็นไหมนี่ไปเช็คดูงานก็จะมา เมื่อกี้นี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วกดส่ง ข้างล่างนะกดส่งข้างล่าง กดส่งส่ง อ่าแค่นี้ก็จะเป็นเสร็จใบงานที่หนึ่งเนาะ จะเป็นเรื่องความรู้ทั่วไปเนาะในการใช้งาน Google Doc ที่เราจะใช้เรียนกันโอเคสวัสดีครับวันนี้